สวัสดีครับมาดูอีกปัญหาหนึ่งของเครื่องตัดหญ้านะครับอันนี้เป็นเครื่องสี่จังหวะ จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับอีกปัญหาหนึ่งนะครับที่เครื่องเร่งนะครับสตาร์ทปุ๊บจะเร่งเลยนะครับเร่งแบบเบาไม่ค่อยอยู่เท่าไหร่มันจะเกี่ยวกับรูของ ไอ ดี ตัวนี้นะครับที่นี่ครับคอคาบูตัวนี้ครับ มันจะมีลูกยาง ติดอยู่ ที่จะเข้าไปเสียบ เสียบเข้ารูนี้นะครับ บางทีอาจอากาศจะรั่วเข้าข้างๆเข้าตรงนี้ได้คือสมมุติว่าเราประกอบเครื่องทุกอย่างดีหมดนะครับซีลข้างข้อเหวี่ยงก็เปลี่ยนใหม่ลูกสูบแหวนเปลี่ยนใหม่หมดไม่มีที่รั่วไม่มีจุดรั่วนะครับสายตัวนี้ก็ดีนะครับ ไม่รั่วอย่างนี้ครับสายตัวนี้ก็สำคัญนะครับอย่าให้แตกให้รั่วถ้าแตกรั่วก็เปลี่ยนนะครับมีขายครับอันนี้เขามีขายเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่นำให้อากาศดันขึ้นจากท้องอ่างจากห้องเผามันจะมีรีดวาล์วอยู่ข้างในนะครับอยู่ท้องอ่างนะครับ มันจะตีปัดออกมาแล้วก็ขึ้นมาอย่างเดียวครับจะขึ้นมาอย่างเดียวไม่มีกลับนะครับจะอัดขึ้นจะทำให้อากาศตัวนี้ ถูกดันแล้วก็ทำให้อากาศดันออกมาจุดของจุดพวกนี้นะครับจุดตะแกรงนะครับ ก็จะออกมารูนี้ครับ น้ำมันเครื่องที่ถูกดันขึ้นมาถูกเป็นไอขึ้นมาทางหลอดของยางระบายอย่างนี้ครับมันก็จะอัดออกมา เพราะว่าสายยางตัวนี้จะอัดอากาศขึ้นดันอย่างแรงให้มันดันออกมาได้นะครับ น้ำมันเครื่อง จะถูกลำเลียงเข้ามาที่ปากคาบู เข้าไปที่ไอดี เข้ามาแล้วก็เข้าไปจุดนี้นะครับ ที่ห้องเผา น้ำมันเครื่องจะไปเลี้ยงพวกลูกสูบแหวนเสื้อสูบลูกสูบแหวน เสื้อจะดีครับจะลื่นตลอดถ้าตัวนี้ขาด อากาศจะดันขึ้นไม่ได้ครับเครื่องเราจะพังนะครับ ต้องเปลี่ยนนะครับสายยางตัวนี้ อันนี้เพิ่มเติมไปอีกครับครับสมมติว่ามันดีหมดแล้วสตาร์ท ติดแล้วเร่งเรามาปรับแล้วก็มาปรับคลายตัวน็อตสกรูเบาเร่งตัวนี้คลายออกมา จนสุดมันก็ยังเร่งอยู่อย่างนี้นะครับสายเร่งก็ ระดับพอดีเช็คแล้วยังเร่งอยู่นะครับถ้ายังเร่งอยู่ให้เราสังเกตตัวนี้นะครับ กระบอกคอคาบู ตัวนี้ครับ ที่ผมว่าลูกยางตัวนี้อาจจะสึกหรือจะไม่มีลูกยางตัวนี้ครับ ซีลติดอยู่กับคอตัวนี้ครับคอคาบูมันจะเสียบเข้าไปตรงจุดนี้ บางทีมันอาจจะรั่วอากาศเข้าได้นะครับอากาศเข้าได้ปุ๊บมันจะเร่งนะครับ พออากาศเข้านะครับถ้าอากาศเข้าแรงก็เร่งแรงครับถ้าเข้ากลางๆก็จะเร่งกลางๆมันจะปรับเบาไม่ได้แต่เครื่องที่มาใหม่ๆมันจะมีประเก็นนะครับเป็นประเก็นอยู่ตรงนี้ประเก็นหนังนะครับ เขาจะตัดรองข้างในพอดีกับวง รูตัวนี้นะครับบางทีมันนานมามันก็ขาดเวลาถอดมันก็ออกมาก็ลืมใส่อย่างนี้ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไม่มีก็ไม่เป็นไรครับก็เคยมีพี่น้องถามมาบ่อยครับไอ้ของตัวนี้นะครับว่ามันมีประเก็นอยู่ด้านใน ใส่ หรือไม่ใส่ดีไหม ใส่ก็ได้หรือถ้าไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรตัวนี้นะครับถ้าจะใส่ก็ตัดประเก็นประเก็น ให้มันดีหน่อยเพราะว่ามันร้อนนะครับจุดนี้แต่ตัวนี้นะครับ บางทีมันจะหลวมหลวมกับคอตัวนี้นะครับถ้าดูว่ามันหลวม ตัวนี้ซีลยางตัวนี้มันจะสึกอย่างนี้นะครับ ให้เราเอากาวประเก็นนะครับกาวประเก็นมาติด บีบกาวประเก็น ใส่อันนี้สมมตินะครับกาวประเก็นติดเครื่องเราเนี่ยครับ บีบใส่รอบๆให้มันหนาขึ้นมาหน่อยแต่ต้องปล่อยให้ประเก็นเราแข็งตัวก่อนนะครับเวลาติดประเก็นแล้วอย่าไป ดันเข้าไปเลยนะครับมันจะเลอะเทอะหมดนะครับแล้วมันจะหลุดรอดเข้าไปที่บาวาล์วเราได้มันจะเสียนะครับ ต้องให้มันแข็งตัวจับกันแน่นๆก่อน เพราะว่ามันจะนุ่มนะครับกาวถึงว่ามันจะแข็งตัวแล้วมันจะนุ่ม เราก็ดันเข้าไปครับ อากาศเข้าไม่ได้มันก็จะเบาได้ เนี่ยตัวนี้สำคัญเหมือนกันนะครับ ลืมบอกไปครับอีกตัวนะครับ ประเก็นคอคาบูนะครับเวลาเราใส่เข้าไป ถ้ามันรั่วนะครับถ้าประเก็นแตกรั่ว แถวตรงขอบ ของคอคาบูตัวนี้นะครับ ถ้ามันรั่วตัวนี้แตกรั่วอากาศก็จะเข้าได้ครับจะเข้าตรงที่มันรั่วจุดไหนจุดหนึ่งอย่างนี้นะครับ มันก็เร่งครับจะเร่งขึ้นเหมือนกัน ถ้าอากาศเข้าได้มันจะเร่งเครื่องนะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ให้พี่น้องสังเกตดูนะครับอาการที่มันเร่งมันปรับเบาไม่ได้ก็เลยมาเสริมให้พี่น้องเอาไปทำกันคงจะเข้าใจได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ